มาฮะจังหวะนี้ขอเปิดก่อนฮะแฟบกาแสงโจมตีชุง ปังระเบิดปังโอ้โหที่มีแฟบกาแสงไร้อาวุธ3ดาวก็สามารถเรียกแฟบกาแสงที่มีอาวุธ3ดาวได้ฮะทุกคน รู้ไหมว่าทำไงถ้าอยากรู้ก็กดไลค์แล้วก็ไปดูกันเลยนี่เลยฮะทุกคนคือเราทำการมาเล่นของคนอื่นนั่นเองใช่นี่คือวิธีที่ดีสุดแล้วนะมามิซึมารุนี่เลยเขามีอาวุธ3ดาวของแฟบประกาแสงนะก็ถือว่าหล่อเท่เอาเรื่องนะแฟบประกาแสงเนี่ยก็เป็น meta ใหม่เนาะความเร็วเขาคือ774ใช่ไหมแต่น้อยกว่าหน้ากาวานนะผมอ่ะ เห็นไหมโดนย่อยไปแล้วเถอะนะมาทำการเริ่มเลยกันน่าจะเปิดต่ำกว่าเขานะว่า speed แฟบประกาแสงผมเพียงแค่500เองเท่านั้น นี่เลยก็นี่เป็นไงเราต้องให้แบบปู่บอมเปิดไง มาฮะจังหวะนี้ขอเปิดก่อนฮะแฟบกาแสงโจมตีชุง ปังระเบิดปังโอ้โห500,000 damage ทุกคนโอ้โหเขาเปิดก่อนเนี่ยไม่เสียลูกไฟด้วยไงก็ปู่บอมมาเลยวอลิสโคนต่อไป มา เมื่อกี้ผมเปิด auto ไงทุกคนมาเลยเปิดก่อนนะแต่ว่ามาก็แฟบประกาแสงโจมตี นี่โอ้โหผมโจมตีแค่นิดเดียวเองก็ปิดฉากด้วยกระบองเหล็กเลยกัน โอเคถ้าไม่ตายก็ไม่รู้ว่าไงแล้วทุกคนโอเคนั้นระเบิดไปเมื่อกี้คือ2ล้าน damage ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องนะระเบิดคือเป็น passive มากถ้าจะไม่ผิดแต่ประเด็นคือแฟบประกาแสงเนี่ยผมยังไม่4ดาวเลยไงมันยังไม่4ดาวเพราะว่าผมดวงดีเกินนะ <laughs> โอเคครับประมาณนี้ไปทำการเมื่อในกันราวที่2ฮะจังหวะนี้ก็คือเปิดไปก่อนเลยกันนะเลิศแสงไฟโจมตี ซุกเตเมโด ปังมันไงโอเคฮะทุกคนก็ถือว่าสวยงามเรื่องแล้วก็มา พายุปลาเทือนโลปาซาซึมากิ ชื่อเก่าเจ้าเดิมมันคนแล้วก็พันต่อไปเรียบร้อยตายฮะทุกคนแต่ว่าเราใช้กระบองเนี่ยจะจบเร็วเกินไปเลยเราคลิปจะสั้นภายใน2นาทีเท่านั้นนั่นเราต้องทำการใช้จักรพรรดิเดย์แน่นอนคือถ้าเกิดว่าเราอยากจบช้าๆเนี่ยเราต้องเอาตัวที่มันแบบโจมตีเบาๆอะไรเงี้ยทุกคนถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวหนักๆอย่างกาโลกระบองเหล็กเนี่ยแป๊บเดียวก็ตายนะคลิปมันก็สั้นภายใน 2-3 นาทีแหละฮะจังหวะนี้โอเคมาทำไงต่อแล้วก็แฝงไฟโจมตีต่อเนื่องไปหนึ่งที่เพราะว่ามันไม่เสียลูกไฟไงเราใช้ได้เรื่อยๆปัง นี่ไงฮะ400,000 damage ทุกคนนะแต่ว่าไม่มีใครเป็นอะไรเลยแล้วก็ รัวแขนกลแล้วมาไป ยังดีนะที่มันไม่ใช้ลูกไฟนะทุกคนก็ถือว่าเป็นการประหยัดลูกไฟอย่างหนึ่งเลยนะ มาก็แสงไฟโจมตีทีหนึ่ง มาโอ้โหแทบไม่เข้าเลยเขาปุ๋ยฟรีตี้แล้วนิ้วนายอึดจังเลยอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดกับบอลเลตตายเมื่อไหร่แล้วก็ นายรู้กันนี่ไงติดสาหัสไปด้วยไงมาฮะสาลาย เบิ้มหนึ่งทีโอเคยังไม่มีใครโอ้โห เรียบร้อยฮะจากให้เราไปนอนฟ้าเล่ามาเมืองแล้ว แจกเขาเด็กเราฟ้าเขาอินแล้วพ่อนาย ปังเป็นไงแล้วก็ระเบิดโต้มโอเค5 4 6 damage ฮะทุกคนแล้วก็แสงแฟลชโจมตีต่อเนื่องเพราะว่าจะเพจเราตายแล้วไง ปั้งโหมันไม่ลดเลยนะเนี่ยแล้วก็ขอปีศาจเลยแล้วกันนะปู่บอมไม่ใช่ดิเราจะปีศาจด้วยกระบองเหล็กไม่ใช่ปู่บอม มันอ๋อมันมาสปีดใช่ไหมโอเคผมก็นึกว่าเมื่อกี้สตันไปเมื่อกี้ไงนึกว่ากระบองเหล็กสุดท้ายเป็นปู่บอมเฉยเรียบร้อยนะทุกคนปิดงานอย่างสวยงามโอเคนะทุกคนนะวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันฮะที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมงั้นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
愉快消えて。